ไป เฮ้ย เออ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  เออ โอ้ย วันนี้จังหวะ
เป็นไงบ้างอ่ะ
ไปกู
ลิเกเลิกฉันขอเชือกนะ ไปไม่ได้ ฉันอยากได้
พี่ลำทอง
เพื่อนฉันไม่ไหวแล้ว
พี่ทาจะฆ่าพ่อไม่ได้นะลูกพี่ทา
ช่วยด้วย ไอ้มินทาปล่อยกู ไอ้มินทาปล่อย
จะฆ่าพ่อไม่ได้นะลูก
นาตยา
ใครช่วยวะเนี่ย
เอาแล้วครับ ผัวกับเมีย
มา
ห่างกันไปหลายปีครับโอ้โห
เอามา
ไอ้เบลหมดเลยครับ
ป้าจ๋าป้าจ๋าคิดถึงจัง
มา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  มา
แม่ เป็นหิวนม
เออถีบไปนู่น เวลากินมึงเหรอ
แม่กินพ่อยังกินไม่เป็นเวลาเลย
พ่อมา
กูกูกินเป็นเวลา
นึกอยากกินก็กินพ่อ
ตายแล้ว เป็นไงบ้างเนี่ยไม่เจอมาสิบกว่าปีตายแล้วนึกว่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว
นี่ เดี๋ยวค่อยคุยกันตอนนี้ลูกศัตรูมันอยู่ข้างหน้าเราแล้วมันจะฆ่าพี่
ดูสิเนี่ยเป็นถึงนักรบอะ
ศัตรู
ยอมแพ้ไอ้เด็กเมื่อวานซืนได้ยังไงไปเข้าไปจัดการมันให้ได้
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
เดี๋ยวได้หาว่าสู้มันได้นะวันนี้เพิ่งเจอมันด้วยเดี๋ยวคืนนี้เราไป
มา โอ้โห เมื่อวานเรากระทงยังไม่ได้จัดเลยกู
โอ้ แกให้แค่นี้
ทำไม
ตูดไปค้าเราช่องไม่ได้หรอกทำไมวะให้ดิ โอ้โหเป็นล็อกเลย
มาเร็ว
ไอ้ชาติชั่ว
หลอกแหลก
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
เขาเอาบ้าง
เฮ้ย
โอ้ ย โอ้ยถึงว่าไอ้เบนร้องทุกคืนเลย มันง่วงนอนตื่นทุกคืนเลย
เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไอ้โอ้โห ไอ้ชาติชั่ว ไป
ถุงเท้าเลอะไหม
ใช้แฝงตลอดเดี๋ยวใต้กูด้วยนะ
มานี่
จัดการจัดการเลย
เรี่ยวแรงไปไหนหมดไม่ได้เรื่องไอ้จัดการเอง
พี่เหนื่อยแล้ว นัตยาระวังตัว
นาตยา
เฮ้ย
นาตยาฟันดาบน่ากลัวจัง
เอาเย้
ที่ไหนไม่นะ กลับมานะ
ยิ่งสนุกครับ
เอา เย้ เฮ้ยเจ้า นาตยา ไอ้นิพา เฮ้ย เฮ้ยหยุด เอาหนีหนีหนีกู เฮ้ย ฆ่ากูเลยสิวะ ปากดีเหรอ
เห็นกูเด็กเลยจะเก็บกูไว้ทำผัวมึงไงฮะ ปากดี
อืม
ฆ่ากูเลย นินทา ก็ได้
ตบปากก็ดีมากนะ ให้ให้เมียกูหอมแป๊บนึง ช่วงนี้กำลังลมไม่ดีเว้ย
ปากดี ก็ได้นินทา ในเมื่อแม่นาตยาคนนี้
ฆ่ามันฆ่ามัน
มอบชีวิตให้กับลูก แล้วมันไม่มีความหมายกับลูกเลยสักนิด ถ้าอย่างนั้น กูอีนาตยา ก็ขอชีวิตในบัตรซบของมึงคืนให้กับกูเถอะวะอย่ายุ่งนะมึง
นาตยา
เรื่องอะไร
เป็นโรคอะไร
ป้าป๋า ป้าป๋า ป้าป๋าช่วยกระบอกฉันด้วยเนี่ยค่ะป้าป๋าป้าป๋ามาขึ้นมาพอดีเลยมันจะฆ่ากระบอกฉันเนี่ยค่ะ
โอ้ป๋า
เฮ้ยทำอะไรป่า
เตือนสติป๋า
ยกป่าใช้ไม่ได้นะ
ป๋าใครเหรอ
ในนี้ ป่าจะลำบากนะลูก
มันจะฆ่ากระบอกฉัน ช่วยเลยพ่อ
นาตยา
ช่วยกระบอกฉันฆ่ามันแก้แค้นกับเสด็จแม่ด้วย เรื่องอะไร นี่มึงยังมีชีวิตอยู่เหรอวะ กูนึกว่ามึงตายไปแล้ว
อัตยาอย่าปากเก่งแล้วเกิดแต่ก็
ระวังตัวด้วยพี่จัดการเอง อ้าวพวก เอาเย้
เฮ้ย
แต่พ่อ
เอาเย้
ช่วยด้วย
อ้าวเฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ยอย่างนี้ด้วย มึง เก่งนะเหรอจะฆ่ามึง เฮ้ย เฮ้ย นาตยาหนีไปก่อน
ช่วยด้วย โอ๊ย
มันน่ารำคาญที่
แม่เลยนะลูกมันจะเป็น
โอ้สิกรรมให้กับกูด้วย
แก ยุ่งเลย ไม่กลัวแล้ว ไม่กลัว ไม่กลัว โอ๊ย โอ๊ย ช่วยด้วย โอ๊ย
อ๋อ
ไม่ได้ อย่าลูก ช่วยด้วย โอ๊ย
โอ้ยลุกทำไมเนี่ย
ช่วยด้วยไม่ได้ โอ๊ย
โอ้โห
ไม่ได้
อ้าวเฮ้โอ้โหครับเฮ้ยเจ้า
ช่วยด้วย
ไอ้แก
ช่วยด้วย
นี่
ช่วยด้วยไม่ได้
โอ้โหขังมึงแล้ว
โอ๊ย
อีแกกูจะฆ่า โอ๊ยอี
ที่หายออกเกินค่าตัวแล้วกูเนี่ย
ไม่ได้
เหนื่อย
อย่าทำแม่เลยนะลูกแม่กลัวแล้วโอ๊ย
ไม่มี
ช่วยด้วยโอ๊ย
เดี๋ยววันนี้กูต้องฆ่ามึงได้
หมอนหมอนเก็บให้หมดหมอน
กูจะใช้สองมือกูนี่แหละ
ไม่ได้
ฆ่ามึงเอง
อย่านะลูกแม่กลัวแล้วไม่ได้
เอาแล้วครับ
นาตยาหนีไป
นันตยา แล้วมึงก็ไม่หนี กูเหนื่อยเลย
ไม่ไหวอ่ะ โอ๊ย ไม่ได้
นันตยาวิ่งลุกวิ่งมึงไม่หนีแล้ว
กูบอก
ไปไม่ไหว
กูเหนื่อยแล้วเนี่ย กูจะกลับบ้าน
ไม่รู้พูดทันเปล่า
เฮ้ยยอดว่ะ
โอ้มีผีต้องกอยด้วย
ว้า ลิเกมีทุกอย่างด้วยความจริงว้า
ตาย
ว้า โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเข้าตรงนี้ไม่ได้
อย่ามายุ่งไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้ แม่กลัว
ต่อย ดี คุณมาอะไร อะไรครับ
ต่อย
ลิเกปัญญาอ่อน เอา
ต่อย
งานหน้าจ้างหนังตะลุงเถอะ
ไปแกก็ไปเลย
ไปเลย ตายไปอีแกกูบอกให้กลับมา
ตามแล้วนะ เอ๊ ชมนะครับที่หนึ่งที่สนุกครับ กลางป่านะ
จริงๆเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ช่วยไว้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยหนีก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหนีแล้ว จับมัน ไอ้ยา เฮ้ย เฮ้ยลงมาแล้ว หนีไปแล้วหนีแล้ว เฮ้ยอย่าให้ทัน จับเลย เฮ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก หนีไป ไปไปเถอะเหนื่อยแล้ว